ตอนเด็กๆเราคิดว่าการที่เป็นพระราชาเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสบายมากเลยอะได้อยู่ในพระราชวังแล้วก็มีข้าราชบริพารแล้วก็มีมีระบำมีอะไรต่างๆแล้วก็จะเป็น สิ่งที่มีความสุขมากอะค่ะ แต่ว่าเราเห็นพระเจ้าอยู่หัวของเราอะค่ะ ตั้งแต่ดูทีวีมาตั้งแต่เด็กๆท่านก็เสด็จที่นู่นที่นี่ที่ที่เราไม่คิดว่าเราจะไปด้วยซ้ำไปอะค่ะแต่ท่านก็ได้เสด็จไปแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ตรงนั้นอะอย่างแบบบางที่อะทุกข์ยากเหลือเกินแต่เราก็ไม่เคยรู้แต่ท่านอะ ตามไปหาความทุกข์ความสุขของราษฎรแล้วก็แก้ไขปัญหาให้อย่างยั่งยืนอย่างสุดฝีมือที่ท่านจะทำได้แล้วไม่เคยที่จะหยุดพัก ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอยู่ตรงไหนไกลแค่ไหนก็ตามกินข้าวเจ้ากินข้าวเหนียวกินอะไรที่แตกต่างกันปลาร้าน้ำบูดูน้ำปู แต่พวกเราทุกๆคนนะคะมีหัวใจดวงเดียวกันคือเรารักพระเจ้าอยู่หัวค่ะ